สวัสดีค่ะทุกวันนี้ก็เมนูง่ายๆค่ะ ผัดซีอิ๊วเส้น บุกกับเส้นฟูซิลี่รวมกันนะคะ อันนี้เส้นฟูซิลี่ก็จะเป็น โฮลวีตนะคะ นี่ค่ะไปชมกันเลยนะคะ วันนี้เราจะทำผัดซีอิ้วหมูนะคะ ก็จะมีหมูนะคะ ไข่ สองฟองนะคะ แล้วก็มี ผักกะหล่ำกับผักคะน้านิดหน่อยค่ะ นี่ คะน้าก็ แก่ก่อนโตก็เลยเอาใบมันมาทำนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็เป็นจะเป็นเส้น ฟูซิลี่นะคะ เป็น โฮลวีตนะคะ แล้วก็ เส้นโฮลวีตแล้วก็อันนี้ก็เป็นเส้นบุกนะคะ แล้วเราก็จะมีซีอิ๊วขาวผงปรุงรสค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ มาลงมาทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ ตอกไข่ใส่เลย เราก็จะยีไข่นะคะทุกคน ให้ไข่ สุกประมาณนึงนะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ นี่ค่ะหมูก็สุกแล้วนะคะคือจะใส่ผักลงไปก่อนนะคะ เพราะว่า เส้น ฟูซิลี่กับ กับเส้นบุกก็ลวกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ ประมาณค่ะ แล้วเราก็จะ คลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากันนะคะ ปกติบุ้ยก็จะผัดกับ บางทีก็เส้นบุกเฉยๆนะคะ วันนี้ก็เลย ต้มเส้นฟูซิลี่ใส่นะคะ เพราะว่า ก็จะให้มีพลังงานนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราทำงานนะคะ เวลาทานก็จะได้ไม่หิวโซนะคะ เดี๋ยวเราให้ผัก ยุบอีกนิดนึงก่อนนะคะ ผักก็ยุบแล้วนะคะ เราใส่เส้นลงไปเลยเนาะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก็ไม่ต้องผัดนานนะคะ เพราะว่าเส้นบุกกับ เส้นฟูซิลี่สุกอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นผัดซีอิ้วหมูค่ะ นี่ค่ะ ก็ง่ายๆแค่นี้ค่ะ ใครอยากเติมรสชาติ เผ็ด เปรี้ยวหวานก็ เติมไปตามใจชอบนะคะ แต่ว่า ปุ้ยก็จะกินแค่นี้นะคะ ไม่ต้องเติมอะไรอีกนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ก็รสชาติก็จะโอเคแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นี่ค่ะ ปุ้ยก็เอาผัดซีอิ๊วมาฝากค่ะ ผัดซีอิ้วหมู เส้นบุก แล้วก็เส้นฟูซิลี่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุ้ยก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน